สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียนบ้านบางคราม กับการสืบเสาะอิสระ เรื่องแก้พิษรังทังไก่ด้วยอะไรดี วันนี้เราอยู่กับน้องเปรมภัสสรพิมมสาร หรือน้องหยก เลขที่ สิบสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เราไปพบกับน้องกันเลยดีกว่าครับ
เด็กหญิงประภัสสรธรรมสารชื่อเล่นชื่อน้องหยกค่ะ วันนี้จะมารู้จักต้นรังทางไก่กันนะคะ นี่คือต้นรังทางไก่นะคะ
อ้าว แล้ววันนี้น้องหยกก็พาเรามารู้จักกับต้นรังทังไก่นั่นเองครับ ซึ่งเป็นชื่อพื้นเมืองที่ได้ยินแค่บางภูมิภาคในประเทศไทยเท่านั้น อาจเป็นชื่อท้องถิ่นของพืชที่ยังไม่รู้จักแพร่หลายกันในชื่อวิทยาศาสตร์ อาจจะสะกดคลาดเคลื่อนได้บ้างครับ เช่น รังไก่หรือทังไก่ครับ พืชชนิดนี้มีพิษจากสารแคลเซียมออกซาเลต ทำให้เกิดระคายเคืองหากโดนผิวหนัง หรือหากรับประทานเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ครับ ปากลิ้นลำคอบวมแสบ กลืนน้ำลายลำบากพูดลำบาก น้ำลายไหลเยอะมาก หรือในบางกรณีอาจเกิดการอาเจียนและหายใจติดขัดได้ครับ น้องๆหนูๆควรจะต้องระวังพืชชนิดนี้ให้มากๆ แล้ววันนี้น้องหยกจะพาเรามาทำอะไรกับต้นรังทางไก่นะครับ
เราจะมาแก้พิษของรังทางไก่กันนะคะ น้ำมะนาว คาลามายค่ะ
เข้าใจแล้วครับ น้องหยกกำลังตั้งคำถามว่าน้ำมะนาวหรือคารามายอย่างไหนจะแก้อาการคันจากต้นรังทังไก่ได้ดีกว่ากันใช่ไหมล่ะ แนวคิดและข้อสันนิษฐานของน้องหยกคงคิดว่าน้ำมะนาวจะแก้พิษอาการคันจากต้นรังทังไก่ได้ดีกว่าคารามาย โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองดังต่อไปนี้ครับ ต้นรังทังไก่ น้ำมะนาว คารามาย นาฬิกาจับเวลา
มาแก้พิษของรังทางไก่กันนะคะ เรามาลองกันเลยค่ะ
น้องหยกทำการทดลองโดยการนำต้นรังทังไก่ทั้งต้นมาถูที่ขาทั้งสองข้าง รอจนกว่าจะเกิดอาการคัน ข้างที่หนึ่งทาน้ำมะนาวลงไป ข้างที่สองทาคารามายลงไป แล้วคอยจับเวลาบันทึกผลทุกๆสิบนาที จากนั้นสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างครับ ผลการทดลองเป็นยังไงบ้างครับน้องหยก
ผลปรากฏว่าน้ำมะนาวช่วยลดอาการคันได้ดีกว่าคาลาไมด์ค่ะ
และนี่คือผลการทดลองของน้องหยกครับ จากการทดลองแก้พิษรังทังไก่ด้วยน้ำมะนาวและคารามายไปประมาณ สิบ นาที อาการคันของขาทั้งสองข้างเริ่มลดลงอย่างแตกต่าง โดยขาข้างที่ทาน้ำมะนาวจะมีอาการคันน้อยลงกว่าขาข้างที่ทาคารามาย และเกิดผลอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเวลาผ่านไป สี่สิบ นาที ตามตารางบันทึกผลดังนี้ครับ ในช่วงเวลา หนึ่งถึงสิบ นาทีแรก ทาน้ำมะนาวมีอาการคัน ส่วนฝั่งที่ทาคารามายก็ยังมีอาการคันอยู่ครับ ต่อมา สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นาที ทาน้ำมะนาวบนขาอาการคันค่อยๆลดลง ส่วนการทาคารามายอาการคันก็ค่อยๆลดลงเช่นกันครับ ต่อมาในเวลา ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นาที การทาน้ำมะนาวแก้พิษอาการคันลดลงชัดเจนกว่า แต่การทาด้วยคารามายอาการคันค่อยๆลดลงเรื่อยๆ จากนั้นเห็นผลได้ชัดที่สุดตอนเวลา สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ นาทีครับ การทาน้ำมะนาวเพื่อแก้พิษรังทังไก่เนี่ยสามารถรักษาอาการคันจนหายสนิทได้ แต่การรักษาด้วยคารามายยังไม่หายสนิทดีครับผม ดังนั้นข้อสันนิษฐานที่ว่าน้ำมะนาวจะแก้พิษอาการคันจากต้นรังทางไก่ได้ดีกว่าคารามายนั้น เป็นจริง เช่นนั้นต่อไปนี้หากน้องๆเผลอไปเดินเหยียบต้นรังทางไก่แล้วเกิดอาการคันเข้า ก็อย่าลืมใช้น้ำมะนาวในการแก้พิษอาการคันจากต้นรังทางไก่กันนะครับ แต่น่าเสียดายจังเลยครับ วันนี้หมดเวลาการเรียนรู้ของกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียนบ้านบางครามไปซะแล้ว วันนี้น้องหยกแล้วก็ตัวกระผมเองต้องขออนุญาตลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับการทดลองหน้า มีอะไรให้น่าสนใจ อย่าลืมติดตามชมกันไว้นะครับ